สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 18 สิงหาคม 2564 สีมงคลนำโชคจะมีสีดำสีฟ้าและสีขาว เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลข 4 เลข 6 เลข 2 เลข 1 และเลข 9 เมื่อจัดเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้ 462 461 469 621 629 219 214 194 196 และ 942 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 46 42 41 49 62 61 69 21 29 และ 19 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้าน บ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้นะคะ คือสื่อนำโชคสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 10259 ท่านที่เกิดในวันจันทร์ สื่อนำโชคก็จะมาจากเลขที่บ้านเหมือนกันนะคะ บ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้เหมือนกัน แต่ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญหรือทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ วันนี้เดินทางไปไหนมาไหนระวังอุบัติเหตุอันตรายที่เกี่ยวกับของเกี่ยวกับรถที่เกี่ยวกับของร้อนของมีคมนะคะ หรือถ้าหากวันนี้นะคะ เห็นรถเกิดอุบัติเหตุนะคะ และเห็นเลขทะเบียนลองเสี่ยงดูนะคะ อาจจะเป็นสื่อนำโชคสำหรับคนวันจันทร์นะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 91638 ท่านที่เกิดในวันอังคาร สื่อนำโชคจะมาจาก 4 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำนะคะ นอกจากนี้ทะเบียนรถที่นั่งเป็นประจำ รถที่เป็นชื่อคุณ ถ้ามีหลายคัน คันที่มีปัญหากำลังเข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชน คือสื่อนำโชคสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 71459 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อและอายุคนของคนที่คุณรักนะอายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของเขานะคะ หรือถ้าหากว่าคุณพ่อคุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 46219 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากพระราหู เลขล็อตประจำองค์ เลขเซียมซีจากพระราหู หรือวันนี้ถ้ามีใครเจ็บใครป่วยใครไม่สบาย หรือมีคนตาย อายุคนตายเลขฝาโลง อายุของคนเจ็บคนป่วย เลขที่ห้องเลขที่เตียงนะคะ หรือถ้าไม่มีใครเจ็บใครป่วย ไม่มีใครเสียชีวิต วันนี้นะคะ เสริมดวงนิดนึงโดยการโอนเงินทำบุญร่วมกับคนเจ็บคนป่วยหรือคนตาย หรือทำบุญกับวัดที่เขาเผาศพคนที่ตายด้วยโควิดนะคะ เลขสลิปเงินทำบุญนั่นแหละคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 13528 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อนำโชคจะมาจาก 4 ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานนะคะ ในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัท หรือถ้าคนวันพฤหัสมีกุมารมีตาไข่ เลขธูปตาไข่ เลขล็อตประจำองค์กุมารคือสื่อนำโชคของคุณนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 20129 ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้อง เลขที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่ นอกจากนี้อายุแม่ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่นะคะ หรือถ้าท่านไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่าน คือสื่อนำโชคของคนวันศุกร์นะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 17362 ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อนำโชคจะมาจาก 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่จะติดต่องานเป็นประจำ นอกจากนี้เลขที่บัตรคิว เลขที่บัตรคิวรอหมอรอยา หรือเลขที่บัตรคิวรอฉีดวัคซีนคือสื่อนำโชคนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์ 20147 วันนี้แม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านโชคดีนะคะกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวัน ฝากกดแชร์ช่องแม่มดหน่องทีวีนี้ด้วยนะคะ หรือฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆปังๆกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ